ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม GTA V MOD ZOMBIE part ที่ 63 เฮ้ยเดี๋ยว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  ใจเย็น เพิ่งเปิดคลิป วิ่งตามผมมา เอ้า อะไรครับเนี่ย เพิ่งเปิดคลิปมาเนี่ย อย่างนี้ต้องจัดการก่อนแล้ว นี่ กระทืบซ้ำ นี่ ตายซะ ตายซะ โอเค รถของมาเลย เดี๋ยวผมไปหารถก่อน โอเค เจอรถแล้ว ผมได้ตายนะเมื่อกี้ผมโดนบัณฑิตยิงตายไว้ค่อยไปเอาคืนดีกว่า ดูดิ แม่งยิงผม ผมไม่มีปืนเลย แล้วทีนี้จะเอาอะไรไปสู้มันล่ะทีนี้ สงสัยคงต้องขับรถชนละ ไว้เจอกัน โอเค ตอนนี้ผมมาถึงจุดที่ผมตายแล้ว โอเค ชนมัน ต้องขับรถวนนะเนี่ย โอ้ย ผมจะตายแล้วนะเนี่ย ต้องขับวนนะเนี่ย แบบวนไปชนอะ นี่ เอาชนไม่ตาย ผมนี่แหละจะตายเองเนี่ย ทำไมมีบัณฑิตมาเนี่ย โอเค เดี๋ยวเพิ่มเลือดก่อน เดี๋ยวผมจะตายเอา เพิ่มเลือดแล้วก็เพิ่มเกาะ เลือดเต็มเกาะเต็ม มา นี่ เอา ชนผิด รู้สึกว่าผมจะโดนสองด้านเลยนะเนี่ย โคตรโหด ต้องไปหาปืนก่อนนะ ผมไม่มีปืนเลยตอนนี้ ไม่รู้ว่าบัณฑิตมาแต่ไหนอีกกลุ่มหนึ่งนะเนี่ย เอาชน เอาไม่ใช่ วิ่งเข้าไปนี้แล้ว ชนไม่ได้ ซอมบี้วิ่งก็เยอะอะเนี่ย โอเค เดี๋ยวลงรถไปดูเลยแล้วกัน เรียบร้อย โดนตบตายไปแล้ว โอเค เก็บอาวุธมา มี airdrop เกิดด้วย ได้มา30นัด ไปเอารถดีกว่า ขนาดว่าอยู่หน้าแคมป์ตัวเองนะเนี่ย ซอมบี้ยังเยอะได้ขนาดนี้ ต้องไปเก็บ airdrop ละ เพื่อทำการหาอาวุธนั่นเอง ถึงสักที airdrop อยู่ตรงไหนวะเนี่ย ต้องหาแป๊บ อยู่ไหนวะ บนสะพานหรือเปล่า ใช่ไหม เฮ้ย นี่ไง อยู่ชั้นล่าง ดีนะ เห็นทันเมื่อกี้ไม่งั้นโดนยิงตายแน่นอนเลย อุ้ยอุ้ย เกือบโดนยิงตาย ยิงยากนะเนี่ย กระสุนก็จะหมดแล้วด้วยตอนนี้ เอายิงไม่ตายซะด้วย เกาะรถไปแล้วทีนี้ แต่เลือดยังไม่ลดแล้วเนี่ย ตอนนี้กระสุนผมก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย ไม่รู้ต้องทำไง สงสัยต้องใช้รถชนละ แบบขับไปชนเลยน่ะ ซอมบี้ก็เดินเข้ามาแล้วด้วย แผนนี้ไม่ค่อยจะได้ผลเท่าไหร่นะ เกือบโดนยิงตายแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวเพิ่มเลือดก่อน เกือบตายนะเมื่อกี้เนี่ย อย่างนี้ต้องเข้าไปชนให้ได้ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะตายเอง นี่ชนข้างเลย หมันไส้ ยิงตั้งนานนะเนี่ย ยิงไม่ตายตัวนี้ โอเค เดี๋ยวลงไปเก็บอาวุธมาให้หมดก่อน เก็บมา ของดีทั้งนั้น อันนี้เป็นกล่องเสบียงนะเนี่ย โอเค แล้วก็มาถึงไอ้ drop กล่องต่อไปเลยตอนนี้ drop ตรงนู้น เดี๋ยวต้องไปดูก่อนว่าสามารถแบบยิงได้หรือเปล่านะ ว่ามันมีตัวหลบหรือเปล่า ต้องจับ snipe มาแล้ว เฮ้ยยังไง นี่ เม็ดเดียวรู้เรื่อง ไอตัวนี้ยังไม่รู้ ยิงว่าวด้วย นี่ ตรงไหนวะเนี่ย หมดหรือเปล่า น่าจะหมดนะ เฮ้ยยัง โอเค เดี๋ยวไปเก็บก่อน หมดหรือยัง ทำไมได้ยินเสียงปืนเนี่ย เฮ้ย ยังไม่หมดนะ น่าจะมีตัวชั้นล่างแหละ ต้องลงไปดูด้วยละ เฮ้ย นี่ไงเนี่ย นี่ ปืนพกก็ยิงได้ ตายไหม โอเค ร่วงลงไปชั้นล่างแล้ว ไปขึ้นรถดีกว่า แล้วก็ไปช่วยผู้รอดชีวิตด้วย เดี๋ยวต้องยิงซอมบี้ตรงนี้ให้หมดก่อน ผมคิดว่าไม่น่าจะหมดหรอก ต้องยิงช่วยผู้รอดชีวิตนี่ มีบัณฑิตด้านหน้าด้วย ต้องเตรียมปืนให้พร้อมแล้ว เฮ้ยนั่นไงนั่นไง โดนหัว เอ้าไม่ใช่เหรอ แสดงว่าเมื่อกี้ยิงโดนซอมบี้ อ้าวไอตัวนี้ เกือบโดนยิงตายอ่ะ เก็บอาวุธก่อน แล้วก็อาวุธตัวข้างในด้วย ต้องเก็บมาให้หมดเลยอาวุธ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีอาวุธอะไรทั้งสิ้น เก็บแค่กระสุนมา เดี๋ยวไปจากที่นี่ดีกว่า ผู้รอดชีวิตเดี๋ยวค่อยช่วยทีหลัง มี airdrop ด้านหน้าฝั่งนู้นนะเนี่ย เดี๋ยวไป airdrop กล่องนี้ก่อน เอาเฮ้ยชนอะไรวะเนี่ย ขับอยู่ดีก็รถสะดุดเฉย จะมาแบบสงบซะหน่อย นี่ตายซะ ต้องหาขึ้นชั้นบนนะเนี่ย โอเคขึ้นชั้นบนตรงนี้ก็ได้ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะ แบบไงยิงถึงหรือเปล่า เรามี snipe นี่ ไหนวะ เป็นยังไงเจอแล้ว นี่เล็งหัว ค่อนข้างที่ยิงง่ายนะตรงนี้ ไอตัวนั้นยิงไม่โดน โอเคเดี๋ยวลงไปชั้นล่างก่อน เอา สะดุดอะไรล้ม ตอนแรกก็นึกว่ายิงหมดแล้วที่แท้ยังเหลือตัวเดียว ถือสไนด์ซะด้วยถ้าเกิดว่าโดนยิงนัดเดียวนี่คือเราตายเลยนะเนี่ย เก็บอาวุธมา เก็บมาให้หมด อย่าให้เหลือ ก็ได้เยอะอยู่นะอาวุธเนี่ย ค่อนข้างที่เยอะเลยแหละ โอเค เดี๋ยวไปเอารถก่อนดีกว่า เดี๋ยวขับวนไปช่วยผู้รอดชีวิตตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ ช่วยมา3คนเหมือนเดิม กะว่าจะช่วยตั้งแต่ตอนแรกๆกันแหละ แต่มัวแต่ยิงอยู่ไงเลยไม่ได้ช่วย โอเคเดี๋ยวเราช่วยคนนี้มาก่อนปืนพกอันนี้ เอ้ยเดี๋ยวยิงช่วยก่อน ยิงไม่ค่อยจะโดนนะเนี่ยไม่ค่อยจะโดนหัวเลยดูดิ ยิงอะไรของผมวะเนี่ย ค่อยๆเล็งค่อยๆยิงนะนี้ โอเคช่วยคนนี้มา ตามมา ขับมาอยู่ดีเจอบัณฑิตเฉย จะขับรถชนเลยแล้วกันไม่ยิงเปลืองกระสุน ปล่อยให้เพื่อนยิงไป มี airdrop เกิดอีกแล้ว นี่ยิงตายคารถ บางทีไอ้พวกนี้มันมามันก็มาแบบไม่รู้ตัวน่ะแบบผมไม่รู้ตัวน่ะ บางทีก็โดนยิงหลังบ้างแล้วก็ตาย โอเคมาถึง airdrop ตรงนี้ละ ไม่รู้ว่าเป็นกล่องอาวุธหรือกล่องเสบียงนานี้ ต้องดูก่อน ต้องจอดรถไว้ตรงนี้ แล้วก็ขึ้นบนหลังคามันจะมีที่หลบอยู่นะก็คือ เสาไอ้ตรงนี้ ต้องยิงทีละตัวสไนแรงหน้านี้ ยิงหัวยังไม่รู้ตัว ตรงไหนวะ เฮ้ยนี่ไงเนี่ย นี่ ตายซะ ยิงแบบไม่ให้ได้สวนอะ แป๊บเดียวหมด โคตรโหด ได้ของมาค่อนข้างที่จะเยอะนะเนี่ย เก็บอาวุธมาเอา โอเคไปดีกว่า มีบัณฑิตด้านหน้าอีกแล้วทำไมมันมาบ่อยจังเลยเนี่ย อย่างนี้ต้อง ชนซะแล้วเอาไม่เป็นไรเลย มาเยอะแค่ไหนเราก็จัดการได้หมดอะคิดดูเอาว่าโหดแค่ไหน ตายไหมนั่นตายไหมนั่น ก็ผมมันโหดอ่ะนะช่วยไม่ได้ ยิงยังไม่ตายยังไม่ตาย ต้องยิงซ้ำแล้วเนี่ย มี airdrop เกิดอีกแล้ว เดี๋ยวไปดู airdrop กล่องนี้เลย มาถึงแล้ว drop ตรงไหนวะเนี่ย น่าจะ drop ชั้นล่างนะ เดี๋ยวต้องหาทางเข้าก่อน จริงๆด้วย drop ชั้นล่าง จะลงไงวะเนี่ย ลงปุ๊บขาหักตาย เหมือนเดิม เรามี snipe แล้วก็ต้องใช้ snipe ให้คุ้มใช่ไหม ต้องเล็งก่อน ยืนสโลงเลย นี่โดนหัว โคตรแม่น ทะลุ นี่ ยังไม่ตาย น่าจะหมดนะ เอาศพไหลลงน้ำแล้วนั่น เดี๋ยวต้องหาทางลงก่อน ดีนะ โดดลงมาเมื่อกี้เลือดไม่ลด สูงซะด้วย โอเค เก็บมา ก็ได้เหมือนเดิม5ชิ้น เอาเฮ้ย ยิงผิด ผิดปืน จะระเบิดใส่ผมปะเนี่ย เอา ทำไมเป็นระเบิดควันเฉยเลยเนี่ย เฮ้ย งงอะเนี่ย เอาไม่ตายซะด้วย เมื่อกี้เห็นนอนลงไปแล้ว เกือบจะระเบิดใส่หน้าแล้วไหมล่ะ เอา มันมีทางลงตรงนี้นี่หว่า แล้วเมื่อกี้ผมโดดลงมาทำไมเนี่ย แปลกๆนะผมเนี่ย ผมไม่เคยเห็นบันไดตรงนี้เลย โอเค ไปดีกว่า กลับไปที่แคมป์ดีกว่า มี airdrop ด้านหน้าด้วย แต่ตอนนี้ผมไม่สนใจ airdrop แล้ว รู้สึกว่าจะมีปัญหาที่แคมป์ผมเนี่ย ผมไปกดผิดเมื่อกี้ ผมไปกดคำสั่งไล่ออก ก็จะเป็นแบบที่เห็นนี่แหละ ถ้าเกิดว่ารถคันไหนที่จอดไว้ข้างๆ มันก็จะขโมยแบบนี้แหละ รู้สึกว่าไอ้2ตัวนี้มันจะไม่ยอมแพ้กับผมนะเนี่ย มันจะออกให้ได้เลยนะเนี่ย เอาจะชนผมเฉย จะไปไหนลงมา เอา ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว เรียบร้อย รถผม ไปจากที่นี่ดีกว่า ไปหาอยู่นอกเมืองดีกว่า อยู่ที่นี่แคมป์มีปัญหาแล้วตอนนี้ หยอกเล่นหยอกเล่น ขับไปนอกเมืองดีกว่า ว่าจะตามรถแหละ แต่มันก็ขับไปไหนไม่ไกลหรอก สามารถตามได้นะรถผมเนี่ย ตอนนี้ผมก็ขับออกมานอกเมืองเป็นที่เรียบร้อย รู้สึกว่าจะมี airdrop ด้านหน้านะเนี่ย ไปเอาดีไหม ไม่เอาดีกว่านะ ขับรถกลับไปที่แคมป์ดีกว่า แคมป์ผมก็อยู่ด้านหน้านี่เอง อยู่ไม่ไกลเท่าไหร่ โอเค เข้าไปที่แคมป์ จอดรถไว้แถวๆบริเวณนี้ก็ได้ จอดไว้ตรงนี้แหละ ข้างๆเต็นท์ เดี๋ยวต้องลงออกไปสำรวจด้านนอกก่อนว่ามีซอมบี้หรือเปล่านะ ต้องไปดูก่อน ก่อนที่จะอยู่แคมป์นี้ ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะ อาจจะไม่มีก็ได้ ใครจะรู้ใช่ไหม บางทีมันอาจจะไม่ drop ก็ได้ แต่ก็ต้องไปดูก่อน ไม่น่าจะมีซอมบี้นะแถวนี้ เพราะว่าไม่เห็นอะไรเลย ได้กลับไปที่แคมป์ไปนอนดีกว่านะ นอนให้มันเช้า ตอนนี้ก็มืดแล้วด้วย รู้สึกว่าไอ้ drop มันจะแบบไง drop ถี่เกินไปแล้วนะเนี่ย ไม่รู้ว่ากล่องเดิมหรือเปล่า น่าจะกล่องเดิมแหละ เออใช่กล่องเดิม โอเคเดี๋ยววางกล่องอาวุธตรงนี้ไว้ก่อน เอาไว้ save อาวุธนะ เผื่อเวลาเราออกเกมแล้วมันจะไม่ได้หาย เดี๋ยวค่อยเก็บดีกว่า อาวุธเนี่ย ตื่นเช้ามาก็ฝนตกเลย โอเคก็สำหรับเกม GTA V MOD ZOMBIE part นี้ ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ ไว้ต่อ part ต่อไป เดี๋ยว part ต่อไปผมจะเล่นต่อก็ ไว้รอติดตามผมละกัน